สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
น้องแอนสวัสดี
น้อง
น้องแอนน้อง
จ้า
ค่ะ
แอนเนาะน้องแอนคนสวย
แอน ครับ
อ้าวมีความฝันอยากเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องมีตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะ
ครับ
พอเที่ยงก็บ่าวแอมบ่พลาดนะครับท่านใดมีความฝันมาบอกได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
อย่างเด็กน้อยย่างมาบอกก็เอาเนาะเพราะว่าเพิ่นมีความฝันมีตัวเลข
เอาครับผม ครับ
ฝันว่าจังไดเนี่ยน้องแอนบอกสู่ FC เพิ่นฟังแหน่ลูก
หนูฝันว่า หนูสิไปตลาดจ้ะ ไปพ้อตลาดเพิ่นก็สิมีศาลเนาะ มีศาลเจ้าที่ บัดนี้ ตานั่นเพิ่นใส่แต่ผ้าสรงเดะ เพิ่นเป็น
ตาน้องแอนนี่บ่
บ่จ้ะ เพิ่นออกมาจากเจ้าที่น่ะ
อ๋อ
เพิ่นเป็นเจ้าที่น่ะ
โอ้ออกมาจากศาลเลย
แม่นค่ะหนูไปตลาด
ครับ
ตลาดนัดน่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นใส่แต่ผ้าสรง เพิ่นเลยบอกว่านางนางอยากถูกเลขบ่เพิ่นว่าจั่งซี้
ห่วย
หนูก็เลยว่าก็อยากถูกแหล้วเนาะตา
ครับ
ไผสิบ่อยากถูกเลขหนูแฮ่งทุกข์หนูว่าจั่งซี้
เออ แม่น
เพิ่นก็เลยว่า คันอยากถูกนี่ พ่อสิเขียนให้เพิ่นว่าจั่งซี้ หนูไปตลาดกับลูกสาว
ครับ
ลูกสาวอีกคนหนึ่ง
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยเขียนใส่เบ้าตาให้ลูกหนู
โหเสียนสิบอกตาเลย
แม่นค่ะ เขียนเลขใส่เบ้าตาให้25
25
แม่น
25ครับ FC
บัดนี้หนูก็เลยว่า อุ๊ยตา มันสิออกอีหลีบ่ล่ะ บ่ออก ออกบ่ออกโตก็ลองซื้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อื
หนูก็เลยว่า
ครับ
ม
หนูสิลองเบิ่งอยู่ดอก หนูแฮ่งทุกข์แฮ่งยากหนูว่า
อืม
หนูก็ไปตลาด บัดนี้เพิ่นก็เอาเป็ดมาให้ตัวหนึ่ง เพิ่นก็เอาไก่ให้หนูอีกตัวหนึ่ง
อืม
ในฝัน
เทิงเป็ดเทิงไก่เอามาให้
แม่นจ้ะ เพิ่นเอาใส่มือหนูเลย
ตาคนนี้ล่ะ
แม่นค่ะ หนูก็เลยเอา หนูว่าตอนแรกหนูเกรงใจเลาเนาะ หนูว่า อุ๊ยหนูบ่เอาดอก หนูสิไปซื้ออยู่ หนูว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่าบ่เอาโลดลูก
อืม
เอาโลด เพิ่นว่า
อืม
พ่อสงสาร เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้หนู หนูก็เลยเอา
อืม
ครับ
อ๋อ ก็จะงอแงแหน่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่าตลาดนี่เฮาไปอยู่เรื่อยแม่นบ่ตลาดเป็นตลาดนัดบ่หรือตลาดเนี่ย
แม่ แม่นจ้ะเป็นตลาดนัด เพิ่นเป็นตลาดคลองถม ยามเราไปตลาดคลองถมเพิ่นก็สิมีศาลเจ้าเนาะ
อืม เราจะเห็นเลยศาลนี่
แม่น แม่นค่ะ
เขียนใส่ในเบ้าตาลูกเลยครับพ่อเทือง
แม่นจ้ะ เพิ่นเขียนให้ใส่เบ้าตาลูกเลย
เป็นเลขตัวใดคะ
25 เป็น
25
25
แม่นจ้ะ
สามตัวล่ะครับบัด
เพิ่นบ่ได้ให้สามตัวเดะ เพิ่นบ่ได้เขียน
เป็นให้แค่สองตัว
ครับให้สองตัว
แม่นค่ะ
ค่ะ
เป็ด
ครับเป็ด
เป็ดกับไก่
เป็ดไก่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้เป็ดหนูตัวหนึ่ง
ตี
ให้ไก่หนูตัวหนึ่ง แบบถอนขนเรียบร้อยเดะ แบบ
ตีเป็นเลข
เนาะเอามาเฮ็ดกินเลย
แม่นจ้ะหนูว่าบ่เอาดอกตา
ครับ
หนูเกรงใจเพิ่นเนาะ
เป็ดกับ
ในฝันน่ะ เพิ่นก็ว่าเอาโลดนาง
แปด
เพิ่นว่าพ่อตั้งใจให้เจ้า เพิ่นว่าจั่งซี้
อื ม
หนูก็เลยขอบคุณเพิ่น หนูก็เลยเอา เพิ่นยัดใส่มือหนูเลย
แล้วเมื่อที่มีตลาดนัดเฮาไปตลาดนัดเฮาเคยไปยืนยกมือไหว้เพิ่นบ่เคยได้ไปขอโชคขอลาภเพิ่นบ่
แม่นจ้ะ เวลาหนูไปตลาดนัดเราเห็นศาลเราก็สิไหว้
เคยไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นอยู่บ่
บ่เคยขอเดะ
แต่ว่าเราก็ยกมือไหว้อยู่
แม่นค่ะ เวลาหนูไปหนูเห็นหนูก็สิไหว้ ยกมือไหว้ตามอันนี้เนาะ ก็ธรรมดา
ก็ถึงว่าเนาะเพิ่นถึงว่ามาสื่อสารให้รู้เนาะเอาแอมเนาะ
ครับ ครับผมพอเทืองครับ
เพิ่นสิสงสารบ่จักแหล้ว แนวหนูมีลูกตั้งสามคนเนาะหนู
โอ้สามคนเพิ่นบ่
ทุกข์ยาก แม่นค่ะ
ครับ
เอาเนาะครับผมเนาะ
25 ครับพอเทือง
25 แต่ว่าสามตัวจักสิตีจังไดเป็ดกับไก่ตีจังไดครับ
กะตี เป็ด
FC
ไก่
FC คอมเมนต์มาในเด้อครับผมเป็ดกับไก่แต่ว่าไก่นี่พ่อหูอยู่ไก่นี่จะตีเป็นเก้า
ครับ
เก้า
ครับ
ตีเก้า
เป็ดกับ 18
เป็ดกับแปด
เป็ดกับแปดจังซี่บ่
ครับสองตัวกับสอง เนาะครับ
ว่ามันสิเป็น925 825จังซี่บ่บ่าวแอม
ครับผมแม่นครับพอเทือง
แม่นบ่
ครับ
เขียนลง
อันนี้พอเที่ยงตีเด้อครับท่านผู้ชม
สอง สอง 289ก็ได้ ไก่กับเก้าเป็ดกับแปดสองตัวกับสองสอง
ไป
298 289นี่ล่ะ เนาะครับ
บ่แล้วคันตีใส่สามตัวเด้จังสิได้นี่สิตีเอาสองตัวบ่
สอง
ตีสามตัว
289
289ก็ได้ครับ
289จังซี่บ่
ครับผมเป็ดกับแปดไก่กับเก้า เนาะพอเทืองคือ
แม่นตัว
289
จังไดครับ
เอาก็ตีไปตีไป
อันนี้อะไร
FC ไปซั่นล่ะครับแต่ว่า FC สิตีจังไดก็แล้วแต่ก็เขียนคอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับท่านผู้ชม
เนาะ ครับ ครับผม
ว่าตีเป็นจังไดแน่เอานะครับผมเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งตัวเลขครับน้องเพิ่นเดี๋ยวแอดมินเฮาเขียนอยู่ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ครับน้องแอนครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องแอนค่ะท่านผู้ชม เจ้าที่เจ้าทางย่างออกจากศาลบอกเลข25ถ้าตีน้ำความฝันกับ289ค่ะท่านผู้ชม ขอให้ไม่โชคไม่ลาภกับน้องแอนเนาะคะเนาะประจำงวดที่1พฤศจิกายน67ค่ะท่านผู้ชมและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใครเขาล้าน คนงานพาน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ